กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพและฮักแพงกันเมื่อสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ในนภา Channel พี่น้องเอ้ยโดย มาพบมาพ้อกันกับแม่ในนภามื้อนี้กับพี่แหล่พาพี่พาน้องมาย่างเลาะงานพระธาตุพนมเนาะ แม่ในนภาเองก็มา เป็นเทื่อแรกเทื่อทำอิดพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เกิดมาก็หากะเคยมา เทื่อทำอิดปีทำอิดเนาะบุญฮอดยอดเทิงมื้อนี้ก็ดี มากับแม่จีน่าแล้วก็เจ๊กึมเพิ่นเนาะมากับน้องแหวนพี่น้องเอ้ย ไป สิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งในงานว่ามีหยังขายแน่พี่น้องเอ้ย
คุณโยม
ก็คือสิบ่ได้เลาะทั่วงานดอกเนาะแบตก็สิเบิดแหละ
ตาอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเด้อคุณตาเด้อ
แบตเตอรี่สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาก้อย
อายุฮอด100 ปีให้ลูกหลานได้เฮ็ดบุญนำให้ลูกหลานได้เลี้ยง
อ้าวนะพี่น้องเอ้ย
ได้เบิ่งได้ดูแลลูกหลานจะได้บุญกุศล
ได้เห็นหลากหลายอย่าง
ในการเลี้ยงบุพการี
หลายอย่างหลายแนวแปลกตาเนาะ
อ้าวนางล่ามาลูกมา
มือพินกันนะลูก
ตามคุณแม่คุณยายมา
บ่เคยมาพ้อจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ไหนใครเป็นมือพินยกมือหน่อย
มาหยอดตู้
หากสิมาปี
บริจาคส่งเสริม
มาดีให้แน่
นี้แหละ
พระธาตุพนมสู่มรดกโลก
มาแรงหนึ่งแม่สิฟ้อนใจ
หยอดอันนั้นก็หยอดง่าย
เอามือพินนะลูกได้มาเด้อ
เสียงก็อาจจะดังเลยเด้อเนาะ
หยอดท่านก็ได้
<laughs> นกกังแกฮู้ได้ปะ
มาหาแม่เฒ่าอยู่พี่เด้อมาแรง
มาเอา เอาไปมงคลสถิต คืออนุโมทนาโดยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
แดดแห้งอะไรพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
แห้งเด้อบ่เจ็บบ่ป่วยบ่อึดอยู่อึดกินเด้อพี่น้องมาตาใส่ละแม่
น้ำดื่มค่ะน้ำดื่มค่ะค่ะนะคะ
บ้านหนองบก เอาอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
พี่น้องสปป. ลาวยินดีต้อนรับเด้อโดย
ทางนี้
มีความสุขความเจริญ
แดดแห้งอะไรพี่น้องเอ้ยบ่ไหวเลยเนาะ
ขึ้นไปเด้ อคนสวย
สิไปหาย่างเลาะอันโซนเสื้อผ้าก่อน
ที่เมื่อกะ เลาะเบิ่งของฝากของต้อนเด้อของฝากของต้อนติดไม้ติดมือสินค้าโอท็อปสินค้าพื้นเมือง
มันจะค่อยสิห่มแน่
พ่อแม่ ไปหาเลือกเบิ่งได้เด้อชาวธาตุพนมได้มาจัดตั้งสินค้าโอท็อปสินค้าพื้นบ้านพื้นเมืองแต่ว่าอาหารการกิน
โอ้ยอยากถูกจับเด้
ระวังกระเป๋า
<laughs>
สถานที่ ระวังผู้ที่ มี ตัว หรือว่าเราต้องพึ่งพาตัวเราเอง อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน มันประจนใจเอง
ป๊า ดแดดอะไรเหรอ
ต่อมา
แดดโพดแดดโพ
คุณพ่อบุญร่วม เลิศสิริ คุณพ่อบุญร่วมเลิศสิริ พร้อมครอบครัวจากยโสธรบริจาคเสียค่าหัว100 บาท
ก็มี
100 บาท
หลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะพี่น้องแต่ยังบ่ได้ไปย่างโซนนั่นของอยู่ของกิน
คุณ
ราคา 350 บาท ใบละ 450 บาท วันนี้ขายเพียง 199 เท่านั้น
ล่าสุดได้กระดาษเช็ดสู้ สองอันพี่น้องเอ้ย ไป
ด้านนี้เลยค่ะกระเป๋าแฟชั่นทางด้านนี้มีเยอะเลยนะคะ แบบมีเยอะค่ะ
ติดตาม
ใจไปเลย
ติดตามจากกรุงเทพเนาะพร้อมครอบครัวลูกหลานพี่น้อง500 บาท แม่ตูน แม่ตูนมาจากเขตพร้อมครอบครัวเสียค่าหัว
เที่ยวงานธาตุพนมปีแรกก็เลาะบ่ได้ทั่วซ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็บ่ฮู้แน่แหละว่า
มาครับลูกสาว อยู่ดี
ไปฮอดไสพี่น้องเอ้ยเลาะไปฮอดไสแบบ บริเวณงานในฮอดไสอะนะ
100 บาทนะ
เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเลาะซ้ำนี่ก็ดิ
เสียงของหน้าของแม่จาก
ต่อมานางหวงและครอบครัว
ศรัทธา
บริจาค
มาจากไกล
500 บาทจากประเทศแคนาดา
องค์พระธาตุ
ผู้ที่มาถึงแล้ว
อยากถวายของบุญพระธาตุพนม
หยิบจับปากกาเขียนชื่อได้ชื่อว่าจังไหนล่ะ
ผู้พระธาตุพนมเรียนเชิญยังไว้พบกองบุญ
ชื่อหยัง แม่พ่อไปจากธรรมราชว่ะ พร้อมลูกหลานพี่น้องเนาะเสียค่าหัว100 บาทนะหยอดตู้เด้อ ชื่อว่าอะไรครับโยมพี่ ชื่อว่า คุณโยมบุญยงพร้อมครอบครัวเสียค่าหัว100 บาทหยอดตู้เลยเด้อ คุณแม่ชื่อว่าจังไหนเนี่ย แม่โทมี่ โทมี่ว่ะ
พ่อหอมเจริญพัฒน์
โอ้ เนาะ
จากเมืองมหาชัยแขวงคำม่วน
พร้อมครอบครัวจากประเทศลาว
บูชากองบุญถวายพระธาตุพนมอีก
มาจากสาย
100 บาท
นครปากเซ จากปากซักประเทศลาวเสียค่าหัวพร้อมลูกพร้อมหลานพร้อมญาติพี่น้อง100 บาทเนาะ อยู่ดีมีแห้งเด้อไปมาปลอดภัยคอยไปคอยมา เพิ่นจังว่าแฝงหัวพวงนาที่ท่องเที่ยวทองคุณพ่อมาจากไหน มาจากห้วยพระแหลงเสียค่าหัวจักบาท100 บาทเนาะ ดีมีแฮง หาค่าน้ำมันบ่ เดี๋ยวสิเฝ้าปล่อยให้เร็ว
ครับ ใส่ตู้ได้เลยครับ คุณแม่คำมณี พ่อออกคำล้น จันทวงศ์ มีสุข ครับ แม่ออกคำมณี พรวิเศษ จากสะหวันนะเขต เมืองอุทุมพร องค์พระธาตุพนม 200 บາດนะครับ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນແຫ່ມາແລ້ວເນາະ ສຽງດັງ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາກາດຮ້ອນຮ້ອນມື້ນີ້ເນາະ ແດດເອົາແທ້ວ່າ ຮ້ອນໂພດໂພ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມີໂອກາດມາທ່ຽວງານພະທາດພະນົມ ປີແລກ ປີແລກ ປີທຳອິດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ທັນເຄີຍມາຈັກເທື່ອເນາະ. ບຸນຮອດຍອດເຖິງມື້ນີ້ກໍໄດ້. ເຈົ້າແມ່ຈີນ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະຫວັດດີເດີຈ້າ.
ลงเรียบร้อยแล้ว
ລົງແລ້ວເຫລອ? ແມ່ຈີນ່າລົງຮຽບຮ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ ຢ່າງໄວເລີຍເນາະ. ຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າອາກາດຮ້ອນແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າວ່າຕອນແລງແດດອ່ອນໆ ກໍຄືຊິຫຼາຍ ຄືຊິແໜ້ນຊິໜາດີຢູ່ດອກເນາະ. ໂອ້ຍ ທັນເຄີຍມາເຫັນຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສວຍງາມແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ถ้าเราเข้ามาทางด้านหน้าวัดก็จะเห็น มีเทปและก็มีเสียงประกาศเชิญชวนพี่น้องสาธุชนทั้งหลายที่มากราบพระธาตุ ได้เสียค่าหัว1 ปีมี1 ครั้ง
เอ้า
ประกาศ ประกาศ นายชัยนารงค์ศรีแสง มาจาก อำเภอบึงโขงหลง ได้ทำบัตรประชาชนหาย ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าที่ได้เก็บได้แล้ว ให้ท่านมาติดต่อรับที่หน่วยประชาสัมพันธ์เด้อ นายชัยนารงค์ศรีแสง ที่มาจากอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ สามารถมาติดต่อรับบัตรประชาชนของท่านที่หน่วยประชาสัมพันธ์ตรงนี้เด้อ พ่อผู้ใหญ่คำสิงแห่ คำน้อง วันลืมพร้อมครอบครัวเสียค่าหัว100 บาท100 บาท
โอ้ ยังเนาะบัดนี้
ขอพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดรับเพื่อประโยชน์และความสุขแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนาน
รับมา
สา
อย่า มาต้องรับการทำงาน
สู้กัน
อย่ามา
ใช้ลูกนะเพื่อนเด้
ก็ใช่ ต้องทำงานนะ
สาธุ อยู่ใกล้รูปแต่ก็ประเคนรูปนั้นเด้อประเคนพระสงฆ์เลยสาธุ
ต่อ ครอบครัวเสียค่าหัวจากคุณภาพ
สาธุส่วนดอกไม้ไปไหว้พระธาตุข้างในเด้อ สาธุ
100 บาท
สา ดอกไม้ได้โยมแม่
น้อยวงพร้อมครอบครัวเสียค่าหัว100 บาท100 บาทนางบัว นาง แสงสุริกร แสงสุริกรครอบครัวเสียค่าหัว100 บาท100 บาท แม่นางเยียว แม่นาเดียวนาแก พร้อมครอบครัวเสียค่าหัว100 บาท100 บาท นางปุ๊กกี้ หัวละผาเนาะนางปุ๊กกี้หัวละผาเนาะเสียค่าหัวสวรรณเขตประเทศลาว100 บาท100 บาท แม่ วันชัยแม่วันชัย
จักรอบแล้ว
พร้อมครอบครัวจากอุบลราชธานี100 บาท100 บาท น
ครบรอบนี่ก็แม่นเนาะ
างสมควรเจริญศักดิ์ พร้อมครอบครัวเสียค่าหัวนายสมศรีเจริญศักดิ์พร้อมครอบครัวจากอุบลราชธานี
แล้วบัดเฮาฮอบชื่อก็ ล่าสุดบ่จื้อแล้วพี่น้องเอ้ยว่าย่างจักรอบ
200 บาท200 บาท ต่อมาก็มีแม่คำผอม รินสมภู พร้อมครอบครัวเสียค่าหัว100 บาทน้องซินดี้ น้องซินดี้เสียค่าหัว100 บาท100 บาท ต่อมาแม่ ทองมา อิสเนียงพร้อมครอบครัวจากชัยภูมิ100 บาท
อิมานิ
100 บาท
มะยัง ภันเต
แก้วพงสวรรค์
ติจีวรานิ
พร้อมครอบครัว
สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
100 บาท 100 บาท
โอโณชะยามะ
อันนี้
สาธุโน ภันเต
เอี่ยวมะลาเอี่ยวสิมะลาพร้อมครอบครัวจากคำม่วนสวรรณเขตประเทศลาวพร้อมครอบครัวเสียค่าหัว
ภิกขุสังโฆ
ไม่ได้เขียนจำนวนเงินมาเด้อ อันนี้ก็มี นางคงวันปากคำ นายสุภาชัย นายสุภชัยบุขาชาติ นางสาวประภัสสรบุขาชาติเด็กหญิง บุขาชาติเด็กชาย ครอบครัว120 บาท มีแต่ความสุขความเจริญและ
เฮาเข้าหม้องหันบ่แม่นบ่แม่น
ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองพ่อสวัยบุญรอดโคราช100
เฮาเข้าแต่อยู่พุ่นบ่แม่นติ สามรอบนี่แล้ววะ
บาท100 บาทนางอารีนายโย
เฮ้ยไปพอแล้วไป อ่ะจับ
ทองเดือนเสียค่าหัว100 บาทนาย
ทางคุณโย
โดยเนาะเฮาก็ได้
หกมา
ไหว้ธาตุและไหว้ธาตุขอพรแล้วไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอะ
ยิ้มเสงี่ยม คุณโยมหงมายิ้มเสงี่ยมพร้อมครอบครัว
วันนี้แม่นายนภาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
เสียค่าตั๋ว
ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่นายนภาและก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ
20 บาท
ขอบคุณเบิดทุกคนทุกท่านแหละที่เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเอ้ยอะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้แม่นายนภาขอกล่าวคำว่าสบายดี